ว่าถ้าเราเดินจุด C นะครับนี้ก็จะเห็นว่าสีขาวนะครับ ยังไม่มีสองห้องที่แท้จริงนะครับ แต่ ทีนึงหรือว่าอาจจะกระโดดออกไปข้างนอกครับว่าสีขาวเดินที่อื่นแล้วสีดำอาจจะกลับมาล้อมหรือว่าจะกลับมาแทงเข้าไปอย่างนี้ทำให้สีขาวตรงนี้อาจจะเล่นลำบากขึ้นนะครับ ก็สีขาวก็อาจจะกลับมารับทีนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นกึ่งๆเซนเต้นะครับว่าถ้ากลับขาวกลับมารับทีนึงตรงนี้สีดำแลกตรงนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เพราะว่า ตรงนี้แทบจะสนิทหมดแล้วนะครับทำให้สีขาวบุกยากมากนะครับ ทีนี้สีดำค่อยอาจจะเดินโจมตีที่อื่นแทนอะไรอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นจุดที่ดีสุดก็เริ่มจุด C นะครับ เป็นการปิดบ้านไปด้วยนะครับ แล้วก็สีขาวกลุ่มนี้นะครับยังไม่มีสองห้องที่แท้จริงนะครับ ก็อาจจะต้องพยายามวิ่งออกไปก่อนนะครับ วิ่งออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าสีขาวไม่รับ อันนี้สีขาวอาจจะเล่นยากขึ้นนะครับ อาจจะโดนโจมตีหรือว่าอาจจะบางทีสีดำอาจจะค้ากำไรเอากำแพงด้านนี้ แล้วก็กลับมาสร้างกลุ่มนี้หรือว่าโจมตี1เม็ดตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นจุด C นะครับ ต้องเดินจุด C ก่อนนะครับ เพราะว่ากึ่งเซนเต้ด้วยนะครับ ข้อนี้ก็ตอบจุด C นะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วครับ